มีเรื่องจะประชาสัมพันธ์นิดนึง เรื่องอะไร ผมลืมบอกไป จริงตั้งใจมาก ผมเริ่มเอามาแขวนเริ่มเอามาใช้ฮะ ความจริงไม่ได้เอามาออกมานานเนแล้วครับ เป็นเป็นพิมพ์ที่สุดท้ายก็แล้วกันนะ ต่อจากไกเซอร์ ผม ไปเจอกรอบเข้าสองร้อยฝาบาท ถ้าจำไม่ผิดนะ ผมใส่กรอบมานานแล้ว นี่ใช่ไหม ผมอ่านข้อความให้ฟังนะครับ พระนาง สุโขทัย นะครับ สมัยสุโขทัย พระนาง สร้าง นาง สุโขทัยไว้ ในพศ หนึ่งพันเก้าร้อยหก ไว้เป็นที่ระลึก เมืองสุโขทัยได้เป็นเมืองขึ้น ได้สร้างใส่กระปุก ล้อมรอบด้วยแร่เหล็กไหล ไว้ในพระ กุวัด นางพญาพิษณุโลก ด้วยอำนาจของพญายาน ตุละภักดี วันข้างหน้า ผู้ใด ได้ไว้ ผู้นั้น จะมีบุญญาบารมี มีอำนาจ มีข้าทาส และลูกศิษย์มาก ด้วยอำนาจ สมเด็จนางพระยาและพระแร่ด้วยดี พระยายานตุละภักดีนี่คือแผ่นจารึก ที่บันทึกไว้แต่พระเป็นอย่างนี้ ผมลงไว้ใน YouTube ผมถามคนใกล้ชิดวันนี้ ยอดวิวสูงสุดเลยนะครับ นะจำนวนพระทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ที่เสนอลงไปใน YouTube เนี่ยหกร้อย หกร้อยฝ่า ฝ่าอะไร หกร้อยฝ่าช็อตหกร้อยฝ่าคลิปนะฮะ ยอดยอดวิวสูงสุดคือยอด นางพญาล้อมรอบแร่เหล็กไหล ถึงหนึ่งอะไร ถึงหนึ่งแสนกว่าแล้วนะฮะ เราก็เลยเออวันนี้เอามา ให้พวกเราได้ดูอีกสักนิดหนึ่ง กลัวว่าหลายคนจะลืม และถ้าไปเจอจะมองข้าม มีอำนาจ มาก เนี่ยนางพญารอบๆแร่เหล็กไหลครับ เพราะ อะไรครับ เหล็กไหล เป็นเรื่องสมบัติของเทวดา เมื่อสมัยก่อนก็ เคยเห็นเมื่อสัก ต้นต้นปีหรือปีที่แล้ว แขวนประคำสีดำ แล้วก็บอกเป็นประคำเหล็กไหล ใส่ข้อมือด้วยอะไรทำนองนั้นนะฮะ แล้วก็พูดว่าเหล็กไหลพลายดำ ผมยังจำแม่นผมบอก แยกให้ได้นะ เหล็กไหลเป็นโลหะ พลายดำเป็นพืช เดี๋ยวนี้ก็เลิกแฝงกันหมดแล้วครับ ไม่รู้จะด่าผมหรือเปล่าผมไม่รู้นะฮะ ด่าผมก็ไม่รับคุณก็รับไปแล้วกัน เพราะผมจะเปิดเผยตามหลักฐาน ตามความเป็นจริงที่มีเอาของจริงมาพูด ไม่ใช่ เขาว่ามาว่าไปไม่ใช่ไม่ใช่ผม ฉะนั้น นางพญาล้อมรอบแร่เหล็กไหลเนี่ยเป็นของมีจริง เพราะเรามีหลักฐานแล้วก็มีพระด้วย นะครับ ก็ นำมาเสนอให้พวกเราได้ดูกันอีก เพื่อ จะได้จำให้แม่นไปเจอที่ไหนเข้า จำได้ครับคล้ายครับข่าวว่ามีคนมีนะฮะ
มีค่ะ
มีคนส่ง
เขาโพสต์มาให้ดู
โพสต์พระมาให้ดูฮะ เขามีครับนั่นแหละครับถือเป็นบุญกุศลมหาศาลแล้วครับ แล้วก็ จะเป็นด้านหนึ่งเป็นซุ้มกอ ด้านหนึ่งเป็น นางพญา นะครับ ล้อมรอบแร่เหล็กไหลด้วย เพราะนั้น คงมีไม่น้อย คงมีไม่น้อยแต่ตกมาถึงผมเนี่ยสิบพระองค์ฮะรวมแล้ว ตอนหลังก็มาเจออีกสององค์สามองค์นะฮะ นั้นนางพญาล้อมรอบแร่เหล็กไหล ยอดวิวมันสูงมาก ก็เลยเอามาเตือนความทรงจำพวกเราอย่ามองข้าม ยอดวิวสูงนี่หมายความว่าไงหมายความว่าคนสนใจ คนสนใจมาก คงดูเพื่อการศึกษาหรือตามหาพระ เราก็เลยเอามาให้ดูวันนี้ เวลานี้เมื่อก่อนผมไม่เคยเอาออกมาใช้นะฮะ วันนี้ผมอัญเชิญมา ติดตัวครับ เพราะมีพระคาถา เสด็จพระแม่เจ้าท่านให้พระคาถาไว้ด้วย และพระคาถาของท่านท่านบอกไว้เลยว่า ใช้ได้กับพระนางพญาทุกรูปแบบ จะเป็นพระเก่าพระใหม่ได้หมด แล้วสั้นมาก โอมวานางพญานาคีมะอาอุ โอมะวานางพญานาคีมะอาอุสิบเอ็ดคำครับ โอมะวานางพญานาคีมะอาอุ สิบเอ็ดคำครับ เพราะพระองค์ท่านเป็นผู้สร้าง พระแม่ พระแม่สากิยาพระแม่พระแม่เจ้าสากิยานีคือสุดพระแม่เจ้า อรหันตสาวิกาครับ แบ่งภาคบังเกิดในพระชาตินั้น และท่านมาให้พระคาถา จึงสร้างความ ระทึกใจ ให้กับผมมากว่าแม่ท่านเมตตามากมาให้พระคาถาเอง ผมว่าอีกครั้งนะครับ โอมวา นางพญานาคี
มะอาอุ
มะอาอุ โอมพญา
โอมะวา
โอมะวานางพญานาคีมะอาอุสิบเอ็ดคำครับ โอมวานางพญานาคีมะอุส่วนพระสมเด็จพระแม่เจ้า
เจ็ดจบ
ให้ไว้แล้วให้ท่องเจ็ดจบครับ โอมวานางพญานาคีมาอุ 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 สั้นๆนี้ฮะท่านให้ท่องไปเจ็ด เจ็ดรอบเพราะเลขเจ็ดเป็นเลขบารมีของสมเด็จพระแม่เจ้า ในพระชาตินั้นพระแม่เจ้ามาเกิด เป็น แม่ชีนะฮะ สากิยานี บรรลุพระโสดาบันเมื่ออายุสิบสี่ครับ และก็ให้ พญาลิไทย แกะพิมพ์ถวายนะครับ ก็เลยเอามาโชว์กันให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้น ตาดีๆต้องเลือกต้องดูต้องเจอ เพราะมีคนส่งมาให้ดูแล้วโพสต์มาให้ดูแล้ว ผมก็รับรองไปแล้วว่าใช่แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้น ท่านไม่ได้สร้างไว้น้อยๆแล้วแต่บุญกุศลของใครครับ เป็นองค์สุดท้ายสำหรับคืนนี้ครับ สมเด็จ นางพญาล้อมรอบแร่เหล็กไหล โอมวานางพญานาคีมะอาอุครับ ขอให้โชคดีทุกคนครับสวัสดีครับ